สวัสดีครับ มาเจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์ปรีชาหรือกับร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคยหรือคือเก่านั่นนะครับผม เราเอาในสิ่งดีๆมาฝากแล้วก็เอาในสิ่งดีๆเอาความรู้สึกดีๆมาเปิดเผยมาเผยแผ่ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นนะครับผม หนึ่ง ปั๊มน้ำเนี่ย ทุกยี่ห้อทุกแบบทุกใดเพิ่งก็ใส่กันดีได้ได้ได้กันดีเบิดแล้วครับผมแต่อยู่ที่ว่าระบบน้ำบ้านเฮาจะเป็นแบบใดมีท่อแตกท่อรั่วท่อซึมบ่ คันเฮาบ้านเฮามีแนวนั้น ประเด็น หลักๆเลยคือปั๊มน้ำจะอายุสั้น มันจะใส่ได้บ่บ่กี่ปีนะครับเนื่องจากเนื่องจากระบบน้ำภายในบ้านเฮามีปัญหานะครับ ส่วนปั๊มทุกตัวทุกยี่ห้อหรือทุกแบรนด์เพิ่นกะเฮ็ดออกมาดีกันทั้งนั้นนะครับผมขอให้เช็คดูดีๆก๊อกรั่วก๊อกผุ ก๊อกซึมท่อแตกใต้พื้นมีอะไรไหมนะครับ ส่วนปั๊มเนี่ยนะครับในการใช้เนี่ยการอัดไล่ๆกันนะครับผมอายุการซ่อมการไล่แต่ วิธีการซ่อมอะไรแล้วก็ปั๊มมันเป็นลักษณะแบบไหนถึงจะเสียเร็วเจ๊งเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาฮิตาชิสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามิตซูสี่เหลี่ยมดังนั้นวันนั้นคือผมทำคลิปไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่ามิตซู นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมกับทางกลมเปรียบเทียบกัน วันนี้ผมเลยเอาฮิตาชิ นี่ สี่เหลี่ยมฮิตาชิมิตซูสี่เหลี่ยมนะครับ บางท่านเขาบอกว่าต้องการอยากจะได้ความรู้อยากจะได้ในตรงจุดนี้ เพราะเขาต้องการจะไปซื้อปั๊มน้ำแต่ไม่รู้ว่าจะเอาแบรนด์ไหนอะไรประมาณนี้ดังนั้น ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะได้รับหลายสายนะครับเพราะ เอฟ ซี ท่านก็บอกว่าอาจารย์เฮ็ดคลิปออกมาให้แน่เพื่อความกระจ่างจะได้ตัดสินใจว่าซื้อแบบไหน เอายี่ห้ออะไรและเอาแบบไหนถึงจะดีแล้วก็คงทนแล้วก็ อายุการใช้งานแล้วก็ในเรื่องอะไรในเรื่องการซ่อมมันจะดูแลง่ายกว่ากัน safe กว่ากันถูกกว่ากันอะไรประมาณนี้ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาข้อมูลคร่าวๆตรงจุดนี้ มาบอกต่อกันแล้วก็ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านจะได้รู้นะครับฮิตาชิเป็นปั๊มสี่เหลี่ยมแรงดันคงที่นะครับผม มิตซู อี พี เป็นปั๊มสี่เหลี่ยมแรงดันคงที่นะครับวันนี้เรามาสองตัวนี้นะครับ หนึ่งอะไหล่ของฮิตาชิ การซ่อมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเยอะจะไม่ค่อยจุกจิกนะครับผม ตัวคาปาของ มิตซูก็มีเหมือนกันตัวคาปาก็อยู่ด้านบน มีเหมือนกัน pressure switch มีเหมือนกัน กระบอกไดแฟ้ม มีเหมือนกันนะครับ หัวเรือนบน ก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ลิ้นวาล์วอะไรทุกอย่าง เหมือนกันหมด ยกเว้น กล่อง flow switch นะครับ กับ balance valve คือตัวนี้ pressure switch ของฮิตาชิอยู่ตรงนี้มิตซูอยู่ด้านข้าง นะครับเขาจะเรียงมาของมิตซูเขาจะเรียงกล่อง flow switch pressure switch ถังไนโตรเจนนะครับส่วนฮิตาชิเขาจะมี pressure switch ถังไนโตรเจน แล้วก็ balance valve ในตรงจุดนี้นะครับ มิตซูสมมุติว่าบ้านเรามีจุดรั่วจุดซึมนะครับสมมุติเลย หรือบางท่านก็บอกว่ามีเลยแหละอาจารย์ไม่ได้สมมุติละมีเลย ส่วนมากจะเป็นบ้านเช่าหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดใช้สี่เหลี่ยมนี้จะลำบากนิดนึง จะเปลืองมากกับปั๊มนะครับดังนั้น ถ้าเกิดเป็นบ้านเช่าหรือเป็นอะไรอาจารย์ก็ขอแนะนำให้ใช้เป็นรุ่นถังกลมนะครับ ผมก็เอาความรู้ตรงจุดนี้มาบอกต่อกันแต่ผมไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านอื่นเขาจะทำอย่างอาจารย์ไหมจะบอกกล่าวกันไหมนะครับส่วนอาจารย์ก็จะเอาในความรู้สึกดีๆมาบอกกล่าวกันนะครับ ถ้าหากบ้านเราผิดเพี้ยนในเรื่องน้ำหนึ่งมีน้ำรั่วน้ำซึม หรือน้ำมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าน้ำมันไม่นิ่ง ระบบมันลดเขาเรียกว่าแรงอัดหรือท่อแตกท่ออะไรมันถึงมีแรงอัดลดปั๊มก็จะปั่นคืน ตึ๊กตึ๊ก แล้วหาย แรงอัดเขาลด เขาก็จะปั่นคืนตึ๊กตึ๊กแล้วหายนะครับอันนี้ประเด็นมีอะไรบ้าง นะครับสองประเด็นสามประเด็นที่เราจะต้องมาคุยกันนะครับ หนึ่ง แรงอัดมันลดตืดแล้วก็ปั่นคืนตืดตึ๊ก แล้วก็สักพัก ลดแล้วแรงอัดก็ปั่นคืนตืดตึ๊กก็เหมือนกับรถของเรายางรั่วยางซึมนะครับยางซึมเอายางซึมดีกว่านะครับยางล้อรถเรานี่แหละ ขับไปสักประมาณสักระยะหนึ่งมันก็แบนแล้ว เราก็ต้องไปถึงที่ ปะซ่อมแล้วก็ต้องเติมลมก่อนเติม ได้เท่าเดิมก็ขับไปมันก็จะซึมออก เราก็ต้องไปเติมยางลมนะครับ อันนั้นลมมันซึมออกเราก็ไปเติมลมลมซึมออกเราไปเติมลมอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ไม่ได้ว่าเราจะไปต้องไปเติมลมบอกไดแฟ้ม อันนี้ไม่ใช่นะครับผิดอย่าไปเติมครับอย่าไปแก้นะครับ ดังนั้น มันทำงานเอง อัตราส่วนมันทำงานเอง แรงอัดมันลด ดังนั้นเราก็ต้องมาดูที่ภายในบ้านเรานะครับ ประเด็นหนึ่งมีจุดรั่วจุดซึมภายในบ้านนะครับ อาจารย์ผมหาดูแล้วมันไม่มีเลยครับอาจารย์ตรงนี้ก็หาดูแล้วตรงนี้ก็หาดูแล้วตรงนี้ก็หาดูแล้วมันไม่มีหยดไม่มีซึมเลยอาจารย์ปวดหัวมากเลย ไม่รู้ว่าท่อแตกในฝาผนังหรือเปล่าอันนี้อาจารย์ได้รับหลายสายมากหรือบางท่านก็มาหาอาจารย์ที่ร้านนะครับ มานั่งคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาแล้วมาคุยกันเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ให้ความรู้กันบอกต่อกันไปนะครับ ท่านก็มีความหนักใจว่าปั๊มมันดังขึ้นมาเองแล้วมันสร้างความรำคาญนอนก็ไม่ค่อยหลับสักพักหนึ่งก็ตึง สักพักหนึ่งก็ตึง สักพักหนึ่งก็ตึงทั้งคืนนะครับผม ดังนั้นอาจารย์เลยชี้แนะบอกว่าหนึ่งลิ้นวาล์ว ตัวปั๊มมีปัญหาไหม สองระบบน้ำภายในบ้านเรามีปัญหาไหม สามเช็ควาล์วกันน้ำย้อน ถ้าหากบ้านเรามีบายพาส ใช้น้ำเป็นสองระบบนะแล้วเขาจะมีเช็ควาล์วกันน้ำย้อนดักไว้อยู่ทางหนึ่ง ตรงนั้นเราต้องไปดูด้วยนะครับ ส่วนเรื่องปั๊มถ้าหากมันไม่มีคราบน้ำไม่มีน้ำไหลไม่มีอะไรเนี่ย ประเด็นนี้มันจะไม่ค่อยดังขึ้นมาเองนะครับ ประเด็นนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมาก ลิ้นวาล์ว ให้ดูน้ำมันย้อนออกได้เพราะว่าขยะเข้าไปขวางหรืออะไรเข้าไปอุดตันสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันปิดไม่สนิทน้ำมันย้อนออกปั๊มก็ดังขึ้นมา สอง น้ำรั่วน้ำซึมภายในบ้าน หนึ่งชักโครกมีปัญหาไหม สอง ในเรื่อง อ่าซิงค์ ล้างจานอ่างล้างหน้า แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างนี้นะครับผม shower อะไรประมาณนี้ เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีแรงอัดแช่ไว้นะครับ ปั๊มสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาจะเร็วมากนะครับผมถ้าหากมีแรงอัดแรงลด ปุ๊บเนี่ยเขาจะปืดปืดเลย รถเขาก็จะฟืดทันทีเลย รถเขาก็จะฟืดทันทีเลย มันจะแตกต่างกับถังกลม ถังกลมนี้ ทิ้งเวลานานกว่าสี่เหลี่ยมนะครับ กว่าเขาจะปืดนี่ นานถึงปืดครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย สองครั้งสามครั้งแล้วของสี่เหลี่ยม ส่วนถังกลม เขาก็ประมาณครั้งหนึ่งว่ามันจะนานมันจะหน่วงเพราะว่าเขามี แรงอัดหรือมีน้ำอยู่ในถังพักน้ำเนี่ยมันจะหน่วงอยู่ตรงถังกลมๆส่วนในพวกนี้เขาจะมีแรงอัดแช่ไว้แป๊บเดียวเขาก็จะไปแล้วนะครับ อันนี้คือประเด็นในเรื่อง ปั๊มอายุสั้นเนื่องจากบ้านเรามีปัญหาภายในบ้านเรานะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวปั๊มเรื่องอะไรเลยนะครับ น้อยมากที่เกี่ยวกับเรื่องตัวปั๊มนะครับ แล้ว อาจารย์เคยพูดไว้ว่ากล่อง flow switch ของมิตซูอยู่ตรงจุดนี้ อัตราการซ่อมการเปลี่ยน ถ้าเป็นของแท้ก็พันกว่าบาทนะครับผม เอาแล้วถ้าเกิดเป็นฮิตาชิมีไหมฮิตาชิไม่มีครับผม ฮิตาชิเขาจะมี balance valve มียาง balance valve นะครับ ถ้าหากมันมีการตัดต่อตึกตักตึกตัก หรือตึกตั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 ก ค่อยหยุด ตัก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 ค่อยหยุด อันนี้ หมุนน็อตออกมาสามตัว เขาจะมีกลไกอยู่ข้างใน เรียงดีๆทำดีๆ เปิดออกมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไร ซ่อมจัดเก็บ ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ล่ะ มาเลยมันจะมาไล่ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ต้องมีพันกว่าบาท ค่าจุงค่าช่างก็ สองพัน กว่าบาทนะครับผมอันนี้ถึงจบงานส่วนตัวนี้หลักร้อยอันนี้หลักพันครับส่วน pressure switch ราคาก็พอๆกัน กระบอกไดแฟ้มราคาก็พอๆกัน แล้วหลายท่านมีข้อสงสัยกับอาจารย์บอกว่าอาจารย์ตกลงกระบอกไดแฟ้มเนี่ยตามที่ผมดูกับคลิปหลายๆคลิปเนี่ย บางท่านก็บอกว่า อย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้เขาเรียกว่าถุงลมมันแตก อย่างเงี้ย เนี่ย ถุงลมมันแตกนะครับ ผมขอยืนยันและการันตีเลยว่าลูกค้าท่านถอดมาให้อาจารย์ตัวเนี้ยเปลี่ยนลูกปืนและสินคอ อาจารย์ก็เทสน้ำตามปกติแรงอัดที่บ้านปกติไม่มีรถไม่มีอะไรเปิดน้ำใช้ฟืด ยาวปิดน้ำปั๊มตัดปุ๊บ ใช้ได้ แล้วที่บ้าน เอฟ ซี เป็นแบบไหน นะครับถึงจะต้องไปแก้ไขหรือเราจะต้องมาเปลี่ยนตัวนี้หรือจะต้องมาแก้ไขดัดแปลงพวกนี้ อาการปั๊มเป็นแบบไหนนะครับ หนึ่งไม่ใช่ว่าปั๊มดังขึ้นมาเองแล้วตีเป็นตัวนี้เสียไม่ใช่ สอง ปั๊มตัดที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 ตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตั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 ก ให้เราดูก่อนว่าเป็นที่ตัว pressure ไหมนะครับลองแก้ไขและปรับแต่งดู ถ้าหากเราทำแล้วมันไม่จบเราค่อยมาหาตัวนี้นะครับเพราะโอกาสเสียมีไหมมีแต่โอกาสที่เราจะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเนี่ย น้อยถ้าเกิดดูคลิปอาจารย์แล้วนี่ ก็ประหยัดประหยัด save ไปก่อนนะครับอาจารย์ให้ไล่ตัวอื่นนะครับอันนี้เป็นผลดีกับกระเป๋าตังค์เราแล้วก็เป็นผลดีกับ เอฟ ซี นะครับ บางท่านโอ้ยเสียแล้วยางทะลุถุงลมแตกแล้วเอาทิ้งเลยซื้อลูกใหม่มา พอซื้อลูกใหม่มาหมุนก็ไปเสร็จปุ๊บใส่เรียบร้อย ปั๊มก็ยังดังขึ้นมาเองอยู่ปั๊มก็ยังดังทีๆอยู่ตึกตักตึกตักตึกตักตักอยู่เปลี่ยนแล้วมันไม่หายอ่ะเอ้า ก็อาจารย์บอกแล้วมันไม่ใช่เป็นประเด็นนี้ หนึ่งปั๊มตัดทีทีเป็นที่ตัว pressure ไหม สองปั๊มมันไม่ตัดเลยเป็นที่ตัวไหนเราต้องเช็คก่อนอ่าแล้วเกิดตัวนี้มันเสียจริงๆแบบไหนครับอาจารย์ หนึ่งเราแก้ไขพวกตัวอื่นหมดแล้วเนี่ยมันไม่หาย ตึกตัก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 เนี่ยมันไม่หายน้ำเบาแรงเบาแรงเบาแรงปรับแล้วมันก็ยังเบาแรงเบาแรงปรับแล้วก็ยังเบาแรงเบาแรงทำจนทุกอย่างแล้วไม่มี อะไรมันแก้ไขไม่ได้เลยอันนั้นค่อยว่ากันนะครับ ส่วนอันนี้ทุกอย่างมันดีหมดนะครับมันดีมันโอเคหมดทุกอย่างนะครับอันนี้คือข้อเปรียบเทียบแล้วก็ข้อแตกต่างนะครับหนึ่ง ปั๊มทุกอย่างมันดีหมดแต่อยู่ที่ว่าภายในบ้านเรา อันนี้ใช้ได้นะครับผมอันนี้อัตราส่วนไม่กี่ร้อยส่วนตัวนี้ขึ้นกันเป็นหลักเป็นหลักพันเลยนะครับดังนั้นเราก็ดูเอาว่าวิเคราะห์เอาว่าจะเป็นแบบไหน ส่วนอาจารย์ก็จะเน้นว่าหนึ่ง อัตราการซ่อมการดูแลในเรื่องอะไหล่นะครับ หนึ่งราคามันจะแตกต่างกัน อันนี้เขาจะแพงหน่อย จะถามว่าโอกาสเสียโอกาสอะไรมันก็ไล่ๆกันนะครับผมหลักๆเลยอยู่ที่ภายในบ้านเราไม่ได้อยู่กับตัวปั๊มนะครับ ส่วนเป็นของจีนแดงอันนี้อาจารย์จะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเป็นของจีนแดงปั๊มพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทอย่างนั้นนะนะครับอันนั้น เราก็ ค่อยไปศึกษาทีหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาข้อมูลแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ